เที่ยวยกครัวทั่วยกแก๊งถึงไม่รู้ร่าแต่พาไปได้หลายคนจ้าพี่น้องใครที่ตามหารถตู้นะคะคันนี้ COMMUTER เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ 2019 จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเอเสรีไทยรถสวยค่ะ รถตู้เข้าใหม่ปี 2019 นะคะ มาเท่าไรก็ไม่พอค่ะลูกค้า บอกเลยว่าเกียร์ออโต้นะคะเป็นรถที่หายากนะคะ สภาพสวยเดิมแบบนี้เราจะได้มาที่ละไม่มาก แต่ว่าคุณภาพทุกคัน ปี 2019 คันนี้เครื่อง 3,000 เบาะนั่ง3แถวค่ะลูกค้า มาเล่รอบรถกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ได้ฟิล์มเดิมโรงงานค่ะลูกค้า รับประกันว่านะคะ ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ กันรังสี UV ได้ดี ถ้าคันในฟิล์มชำรุดหน่อยเปลี่ยนให้ แต่ถ้าคันในนะคะ ฟิล์มไม่ชำรุดเราใช้ฟิล์มเดิมนะคะ กันได้ดีว่า ในส่วนของด้านหน้าค่ะลูกค้านี่เลยค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรถปลดระวางนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะของเราไม่ได้เอารถป้ายเหลืองมาก่อนนะเป็นป้ายฟ้าแท้นะคะ ซี่รอบรถนะคะ มีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะลูกค้าจ้า ไล่มารอบคันค่ะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางนะคะ ดอกยางหน้าค่ะ นี่ค่ะยางนะคะ เป็นยางไหมค่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามาเลยว่าปีไหน ยางปี 2025 จ้า นี่เลยค่ะรอเดิมโรงงานยางเปลี่ยนให้ไหมทั้ง4เส้น ดอกยางหน้าวิ่งงานยาวๆที่สำคัญนะลูกค้าถ้าพามาเลยใต้ซุ้มล้อหัวนอตใต้ซุ้มล้อนะคะ เดี๋ยวให้น้องปอ ซูมเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ หัวนอต ไม่มีรอยขยับนะคะ ทุกจุดคิดว่าลูกค้าจะได้รถเดิมนะคะ รถของเราผ่านการตรวจรถโดนใจลงค่ายในเว็บไซต์นะคะ ไม่มีที่ว่าจะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รถ5ดาวแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจคันนี้น้องเอส่งลิงก์รถโดนใจให้ได้นะคะ ไลน์มารอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มนะคะ หรือซี่ตัวรถนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลยจ้ะ เก็บงานมั่งเล็กๆน้อยๆเหมือนน้องเอวานะคะ คนก็มีร่องรอยขีดข่วน รถก็เหมือนกันขับผ่านกิ่งไม้มันก็มีมั่งแต่ถ้าว่าเก็บซี่มานังเทพอันนี้ของน้องเอไม่ค่ายตัดไปได้เลยค่ะ ไล่มารอบคันนะคะเม็ดอาร์คขอบหลังคาก็เดิมๆนะคะ ในส่วนของประตูค่ะ ปิดแน่นหน้านะคะลูกค้า ก็คือใครดูรถไม่เป็นนะคะ ดูตามน้องเอได้คร่าวๆเบื้องต้นนี่ค่ะ ดึงไงเล่ได้เม็ดทุกจุดขอบประตูไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมเม็ดอาร์คนะคะ ประกบชิ้นส่วนซ่องแผ่นจากโรงงานนะคะ เวลาเขาประกบส่วนบนกับส่วนล่าง ก็เม็ดอาร์คมาจากตรงแบบนี้แหละค่ะส่วนโค้งต่างๆมันจะตรงกันหนังสองแผ่นแล้วก็มุดด้านในนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยว รับประกันความสวยเดิมค่ะลูกค้าคันนี้ใหม่อยู่ที่130,000นะคะถือว่าวิ่งงานน้อย เดี๋ยวเราก็มาเลยภายในวนรอบรถกันก่อน ประตูแน่นค่ะ ไล่มาเลยค่ะลูกค้ารอบคันนะคะ นี่เลย ให้เลยถึงความสวยของตัวรถนะคะ ฟิล์มด้านล่างอะไรก็คือโอเคหมดเลยนะคะนี่ ฝาปิดด้านล่างมาเลยสักนิด นี่เลยค่ะฝ้าปิดด้านล่างหัวโนดนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ มานด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับที่วางข้องด้านล่างก็มีกว้างพอสมควรนะคะลูกค้าที่วางข้องด้านล่างก็วางได้เยอะนะคะเพื่อว่าเอาไปทำทัวร์นักท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถวางข้องได้เยอะอยู่นะคะลูกค้าจ๊ะนี่เลยค่ะเม็ดอาร์คต่างๆนะคะประกอบชิ้นส่วน รถตู้เหล่ง่ายนะลูกค้ารถตู้จะเหล่ง่ายไม่เหมือนรถอื่น นี่ค่ะ เวลาเข้าโต๊ะนะคะจากโรงงาน เม็ดอาร์คเรียงแบบนี้เลยโชคนะคะฝาปิดด้านล่างก็สภาพดีจ้า อ่ะไป ต่อกันเลยด้านข้างค่ะลูกค้าไล่รอบคันไปเลยนะคะเอาไว้ลูกค้าสบายใจนะคะเซเวก็สบายใจนะคะ แบบว่าเซอร์ค่ายกันแบบง่ายๆค่ะไม่ต้องเกรงนะคะซื้อรถกับน้องเอยกอู้ได้เลยนะคะที่เบอร์ 0945989256 ข้อรายละเอียดรถเพิ่มเติมข้อเงินดาวหยดพ่นกันมาได้คุยง่ายใจดีค่ะถ้าลูกค้าไม่พอใจเงินดาวไม่พอใจค่างวดเลื่อนผ่านได้เลยไม่เคยบังคับจิตใจใครค่ะ มาค่ะ นี่เลยนะคะ ฟิล์มรอบคันบอกเลยว่าเป๊ะหมาคันนี้ไม่มีชำรุดเลย เปิดมาด้านข้างค่ะลูกค้า เขาเล่รถกันบันปลื้อหน่อยติดความน้ำท่วมก็เล่ปื้อ ดึงให้เล่ได้เลยขอบประตูนะคะฟังหนครับ เม็ดอาร์คนะคะประกอบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับด้านในสองแผ่นนะคะมันจะโค้งลงกันแบบนี้เลย แล้วก็เม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยว ด้านซ้ายนะคะด้านขวาฟังผลครับเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายกันต่อนะคะฟังผลครับฟังด้านซ้ายนะคะฟังผลครับไปเร็วมาเลยจ้ะ อ่ะดึงด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายก่อนนี่เลยค่ะชิ้นส่วนด้านบนด้านล่างนะคะส่วนโค้งตรงกันเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยนะคะใครเล่รถไม่เป็นนะคะมีทีมงานเป็นช้างมีเพื่อนเป็นช้างพามาได้เลยนะคะพามาได้เลย ของเรายินดีให้ลูกค้าเล่นะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะถ้าเกิดว่าสนใจรถน้องเอนะคะข้อรูปเบื้องต้นจับจองออนไลน์ค่าบัญชีบริษัท 3,000 บาทค่ะลูกค้ารถไม่สวยไม่ตรงปกมาถึงเปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้คืนตาง่ายค่ะ มาเล่ภายในกันแบบเต็มๆจุกๆค่ะ สำหรับคันนี้ลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ เบาะ VIP 3แถวนะคะหรือว่าเบาะนั่งนั่นเองนะคะกาวที่หนังค่ะบอกเลยว่าเบาะหน้านิ่มหนังบาย มันหน่อยมีไอแล้ว ที่ทุบกระจกเราใส่ให้ไหม ทั้งดับเพลิงค่ะทั้งดับเพลิงอันนี้นะคะจำเป็นต้องมีของมันต้องมีนะคะใส่ไม้แล้วค่ะนี่เลยค่ะเบาะไม่มีรอยคาดรอยเย็บลูกค้าให้เลยได้เลยนะคะ กาวที่หนังนะคะด้านล่างกาวที่หนัง ล่างค่ะด้านบนสะอาดสะอาดนะคะไม่มีรอยซกปรกไม่มีรอยปากกา ระบบแอร์น้องเอเช็คให้แล้วค่ะ นี่เลยนะคะ อ่ะไปคอนโซลด้านหน้าค่ะลูกค้า ตามมาเลยจ้า เข้าไปเลยด้านในค่ะ control ด้านหน้าค่ะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้คันนี้ นี่เลยค่ะ ใช้งานง่ายนะคะใครที่สนใจบอกเลยว่าน้องเอมี2คันตอนนี้ คันนี้เป็นหนึ่งในนั้นค่ะเดี๋ยวไปเลยด้านหน้าค่ะลูกค้า เปิดมาเลยด้านหน้าว่ารถโดนหน้ามามั่งไม้เขาเลยบันปื้นน้องเอมาเลยค่ะน้องเอบอกเลยว่าเปิดได้เลยกันได้ทุกจุดนะคะอันนี้คือด้านหน้านะคะกันชนหน้าก็คือนี่เลยนะคะเดิมๆค่ะแล้วก็ฝ้าปิดนะคะ หัวนอตทุกตัวนะคะไม่มีรอยขยับนะคะหัวนอตฝากระโปรงหน้านี่เลยนะคะ เกมด้านขวาเกมด้านซ้ายหัวนอตเดิมนะคะนี่ก็คือหัวนอตขันด้านหน้า3ตัวไม่มีรอยขยับนะคะลูกค้าบายใจได้เลยรถของเรารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันนะคะตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมเอามาคืนค่ะของเหลวนะคะน้องเอถ่ายให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะถ่ายไปให้หมื่นกิโลวิ่งยาวๆได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะลูกค้าเลยได้เลยในส่วนของด้านหน้านะคะในส่วนของห้องเครื่องถ้าใครอยากเห็นห้องเครื่องนะคะรุ่นนี้มันจะอยู่ใต้เบาะ ให้น้องเอนะคะ ถ่ายวิดีโอให้เลยได้ ก่อนมานะคะข้อเหล่แผ่นเพจข้อเหล่ห้องเครื่องหัวนอตห้องเครื่องได้ทุกจุดเหมือนกันค่ะลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะโทรหาน้องเอได้เลย 0945989256 นะคะยกหูเบอร์นี้เลย เดี๋ยวน้องเอนะคะถ่ายวิดีโอทุกจุดนะคะเบอร์นี้ add ได้ ส่งให้เล่กันทางไลน์นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมส่วนในยกหูห้าน้องเอได้เลยเจ้าเกียร์ธรรมดาเจ้าเกียร์ออโต้บอเดิมโรงงานบอ VIP น้องเอมีหมดแล้วก็น้องเอมีหน้ายาวกันหน้ายาวเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้หรือใครอยากได้แบบป้ายแดงนะคะน้องเอก็มีนะคะ มือซ่องเอาไม่ทันลูกค้าค่ายไม่พอ จัดหน้ายาวป้ายแดงมาให้กันแต่งวีพร้อมเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะปรึกษาเอกสารเงินดาวหยดพรยกหูห้าน้องเอ 0945989256 เงินไข่ง่ายๆค่ะออกได้ทุกอาชีพขาค่ายเป็นงานเงินเดือนชาวสวนนะคะ เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพถ้าลูกค้าเป็นชาวสวนสมมติเกษตรกรเล็มเขี้ยวชาโนดสปกชายได้หมดเราชายแก่ซ้ำเนามาดูว่าส่วนอะไรกี่รายในการประเมินส่วนเราจะคิดเป็นรายนะคะส่วนยางกี่ราย ส่วนปาล์มกี่รายรายละประมาณ 2,000 กว่าบาทแต่ถ้าส่วนเรียน3รายก็พอนะคะเพราะฉะนั้นใครมีเอกสารไร ทักคุยน้องเอกก่อนเลยส่วนติดพอติดแม่ลูกชายได้นะคะก็สำหรับชาวสวนนะคะจะมีเอกสารสวนบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน3อย่าง ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะนั่งซื้อโรงเงินเดือน statement ที่เงินเดือนเข้าหย่อนล่าง6 เดือนทะเบียนบ้านบัตรประชาชนชาย4อย่าง อาชีพขาค่ายค่ะค่ายไรก็แล้วแต่นะคะออกได้หมดนะคะ ถ้าลูกค้ามีทะเบียนการค้าเกินปี แนบทะเบียนการค้าค่ะใครไม่มีนะคะยื่นบิลที่เราซื้อของมาค่ายค่ะค่ายหมูค่ายไก่ค่ายลูกชิ้นค่ายปลา ค่ายอะไรก็แล้วแต่ถ้าค่ายจริงนะคะบิลที่ซื้อของมาแนบได้เลยค่ะ แล้วก็อายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ พนักงานบริษัท เงื่อนไขพิเศษค่ะสำหรับเต็นท์เราเท่านั้นนะคะ อายุงาน4 เดือน 6 เดือนออกได้นะคะ ถ้ามีประวัติพ้นได้ก็ได้เกินปี เพราะฉะนั้นใครมีข้อสงสัยไรนะคะยกหูหาน้องเอได้เลยตลอดเวลานะคะ ถ้ายังไม่รับรับทุกสายค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะลูกค้าใครที่ออกรถกับน้องเอนะคะจองค่าบัญชีบริษัท 3,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะ โปรโมชั่นช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงนะคะกุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกรถยกรถสไลด์ มีให้1 ปีค่ะแถวนี้ยังไม่พอค่ะลูกค้า เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะ เช็ครถ 30 จุดให้ค่ะ โดยทีมช่างของเรานะคะก่อนเอามาจอดเช็ครถให้ทุกคันค่ะ เปลี่ยนยางให้ไม่ทั้งสี่เส้นเรียกได้ว่าของแถมจุกๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจรถคันนี้ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ถ้าไม่สะดวกมาจองมาก่อน มาถึงหน่อยรถไม่สวยนะคะ เปลี่ยนคันเลย หรือถ้าไม่โทรใจกันแน่เลย ยกเลิกค่ะน้องเอคืนจองให้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มา ไม่สะดวกมาไกลจัง จองแล้วจัดได้ไหมน้องเอ ได้ค่ะ จองแล้วเซ็นสัญญา รถผ่านนะคะน้องเอพี่ไม่สะดวกไปรับน้องเอเอาไปส่งให้ค่ะ ถ้ารถไม่สวยไม่ตรงปก ยกเลิกได้เลยค่ะน้องเอรถกลับ เพราะฉะนั้นน้องเอก็มั่นใจว่ารถของน้องเอสวยแน่นอน เพราะว่าการเซ็นออนไลน์เราเอารถไปส่ง ถ้าลูกค้าไม่รับนะคะเขาเลยรถเป็น เอารถกลับมันเสียเวลา เพราะฉะนั้นรถทุกคันเราพยายามคัดสีสวยเป๊ะมาให้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ โทรหาน้องเอ 094 598 9256 ค่ะ